ประกันรายได้ข้าวงวดเจ็ดเคาะแล้ววันนี้ ข้าวหอมมะลิชดเชยสูงสุด สามพันเก้าร้อยสิบ บาทต่อตัน จ่ายส่วนต่างสูงสุด รองลงมาข้าวเหนียวชดเชย สามพันแปดร้อยสิบหกจุดเจ็ดหก บาทต่อตัน เช็คที่นี่ม้วนเดียวจบ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง พบกันคลิปนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ คืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวยังมีต่อเนื่อง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เฟซบุ๊ก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โพสต์ว่ามีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรทุกคน ที่ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ รวมทั้งการแพร่ระบาดของโควิด และน้ำท่วม น้ำแล้ง จึงได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งหางบประมาณมาให้พี่น้องเกษตรกร ในโครงการต่างๆ เช่น โครงการประกันรายได้ข้าว โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว หรือจำนำยุ้งฉาง โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าวเพื่อช่วยเหลือเรื่องต้นทุนการผลิตข้าว หรือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดชาวนารับ สองหมื่น บาท โครงการประกันรายได้ยางพารา และโครงการประกันรายได้ปาล์มน้ำมัน รัฐบาลสามารถจัดสรรเงินให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เพิ่มเติมอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยจะเสนอให้ที่ประชุมครม.อนุมัติในวันอังคารหน้า สามสิบ พย หกสี่ จากนั้น ก็จะมีการเบิกจ่ายผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ถึงบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรง สำหรับรายละเอียดขอให้ติดตามข่าวสารจากภาครัฐอีกครั้ง และวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แหล่งข่าวคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลาง อ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า ถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าววันนี้ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ มีการเคาะราคาประกันข้าวห้าชนิดตามปกติทุกเจ็ดวัน ไว้เป็นราคาอ้างอิงในการจ่ายชดเชยในงวดที่เจ็ด สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแจ้งเก็บเกี่ยวข้าว วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลัง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ราคากลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดณความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยตันละ สามพันเก้าร้อยสิบจุดสองสี่ บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละ สามพันสามร้อยห้าสิบห้าจุดห้าหก บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชดเชยตันละ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยตันละ สองพันเก้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง บาท และข้าวเปลือกเหนียวชดเชยตันละ สามพันแปดร้อยสิบหกจุดเจ็ดหก บาท ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาได้รับฟังกันนะครับ และสุดท้ายนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ